สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot นะคะ ได้ไพ่มาใหม่ค่ะ ของ Blackbird นะคะ เป็นไพ่ชาย Little Oracle Big Journey นะคะ ในเรื่องของการผจญภัยของเด็กน้อยนะคะ ซึ่งหน่อยลองสับดูแล้วล่ะ เป็นอะไรที่สับง่ายนะคะ กรีดง่าย สับง่ายนะคะ แล้วก็พอดีมือ ข้างหลังก็สวยงาม ข้างหลังเป็นรูปดาว เหมือนอยู่ในจักรวาล จักรวาลแห่งดวงดาวนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า มาลองใช้กันดีกว่านะคะ ว่าไพ่เนี่ยนะคะ มีจักรวาล อ่ะ เป็นจักรวาลแล้วกันเนาะ จักรวาลต้องการที่จะสื่อสารอะไรกับคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ เป็นการใช้ไพ่ครั้งแรกแล้วก็ใช้เลยนะคะ การสูญเสีย แสดงว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เกิดสะกิดใจ หรือว่าทำให้คุณรู้สึกสูญเสีย หรือว่ามีความปั่นป่วน แสดงว่าคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ อาจจะกำลังเผชิญ เผชิญ เผชิญนะคะ กับปัญหาอะไรบางอย่าง ซึ่งอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจนะคะ ในเส้นทางข้างหน้าว่าจะเป็นอย่างไร หรือบางคนอาจจะเกิดจากการสูญเสียนะคะ สูญเสียของรัก สูญเสียความเป็นตัวเอง สูญเสียนะคะ บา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  อะไรต่างๆนะคะ ในชีวิตของคุณ หรือบางคนอาจจะกำลังนะคะ อยากจะออกจากที่เดิม แล้วก็ move on นะคะ ไปข้างหน้า เพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องที่มากระทบกระเทือนจิตใจ หรือว่าอาจจะมีบางอย่างที่มันเหมือนกับมากระทบจิตใจ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถที่จะอยู่จุดจุดเดิมได้แล้ว เพราะฉะนั้นหน่อยคิดว่าคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้อาจจะอยู่ในจุดที่กำลังนะคะ จะ move on ไปข้างหน้าแล้วนะคะ อ่ะ ทีนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป คุณอาจจะเป็นคนที่อาจจะเพิ่งออกจากงาน หรือว่าอาจจะกำลังหาหนทาง วางแผนหาหนทางในการที่จะ อืม เหมือนกับหาเส้นทางใหม่ให้กับตัวเอง เพราะว่าเส้นทางเดิมมันอาจจะไม่ตอบโจทย์ หรือว่าเส้นทางเดิมมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง หรือว่าคุณรู้สึกสูญเสียการเป็นตัวของตัวเองก็ได้ เพราะมันมีไพ่สูญเสียนะคะ เพราะฉะนั้นหน่อยก็เลยจะมาสอบถามนะคะ ไพ่ว่าแล้วหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร โรแมนติก ดูแล มีการเปลี่ยนแปลง มันออกมาพร้อมกันสองใบ ให้ละทิ้ง ใบสุดท้ายค่ะ เป็นธาตุ อ่ะ โอเค มาดูกัน ใบแรกโรแมนติก ใบที่สอง การดูแล การเปลี่ยนแปลง แล้วก็มีการละทิ้ง แล้วก็เป็นธาตุ หน่อยมีความรู้สึกว่าคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ คุณกำลังจะอยู่ในจุดของการ อ่า Death and Rebirth เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเลย เพราะว่าหน่อยมีความรู้สึกว่าไพ่มันออกมา ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสีย การปั่นป่วน มีการเปลี่ยนแปลง มีการละทิ้งนะคะ แล้วอันนี้ก็เหมือนกับมาตอกย้ำว่าชีวิตของคุณหลังจากนี้มันกำลังจะต้องนะคะ ละทิ้งอดีต ละทิ้งสิ่งเก่าๆ สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณตกเป็นทาสของอะไรบางอย่าง คุณตกเป็นทาสของ อาจจะเป็นทาสของใครบางคน อาจจะเป็นทาสของพื้นที่ อาจจะเป็นทาสของสังคมสังคมหนึ่งที่คุณอยู่มานาน แต่รู้สึกว่ามันไม่ได้ทำให้คุณมีการพัฒนา หรือว่ามันไม่ได้ทำให้คุณได้มีชีวิตที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้น ณ เวลานี้หน่อยรู้สึกว่าคุณกำลังจะได้ละทิ้งอดีตนะคะ ตัดทุกสิ่งทุกอย่างออกไป เพราะว่าหลังจากนี้มันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เหมือนดักแด้ที่กำลังจะนะคะ กำลังจะฟักออกมากลายเป็นผีเสื้อ การที่เราจะเป็นผีเสื้อได้เนี่ย มันต้องผ่านการเป็นดักแด้ การฟักตัวนะคะ กว่าจะออกมากว่าจะตกผลึก กว่าจะรับเรียนรู้นะคะ ในการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่าง กว่าจะออกมาแล้วเฉิดฉายกลายเป็นผีเสื้อที่มีความสวยงามที่บินไปได้ไกลเนี่ย คุณต้องเคยผ่านการสูญเสียผ่านเรื่องราวที่ทำให้คุณรู้สึกการไม่มีความสุขในพื้นที่เดิมๆ เพราะฉะนั้นนะคะ หลังจากนี้ สิ่งที่คุณจะต้องดูแลนะคะ ก็คือหัวใจของตัวคุณเอง เพราะว่าตอนนี้หน่อยมีความรู้สึกว่า เพราะว่าเปิดต้นมาด้วยการสูญเสียการปั่นป่วน การละทิ้ง การเป็นทาส แล้วมันมีการเปลี่ยนแปลง แล้ว แล้วมันก็จะมีในเรื่องของความโรแมนติก โรแมนติกก็คือมันอาจจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกของเราที่หลังจากนี้มันจะต้องมีการพัฒนาเหมือนกับมีการยกระดับมากยิ่งขึ้น แต่ก่อนที่เราจะได้มีการถูกกระตุ้นการยกระดับ เราต้องมีการผ่านเรื่องราวที่มันเหมือนกับมันเป็นตัวกระตุ้น หรือว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้หลุดออกมาจากเนี่ยเหมือนกับเป็นตัวดักแด้ กว่าที่เราจะหลุดกว่าที่เราจะกระดึบกระดึบกระดึบออกมากลายเป็นผีเสื้อได้เนี่ยมันต้องใช้เวลาต้องใช้ความพยายาม เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายกาย ไม่สบายใจ ไม่เป็นตัวของตัวเอง ไม่ได้ใช้ความสามารถ ไม่ได้แสดงศักยภาพหรือพื้นที่ไหน หรือว่าที่ทำงานไหน หรือสังคมไหนที่ทำให้รู้สึกว่าคุณโดนกด โดนข่ม โดน อ่า โดน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โดนด้อยค่า ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างหลังจากนี้นะคะ ขอให้คุณละทิ้งค่ะ ละทิ้ง ละทิ้งสิ่งที่คุณเคยทำ สิ่งที่คุณเคยเป็น ที่มันไม่ใช่ตัวของตัวคุณอย่างแท้จริง ไม่ใช่ตัวที่แท้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของคุณ ขอให้คุณละทิ้งสิ่งเหล่านั้นออกไปนะคะ แล้วก็ขอให้คุณเกิดใหม่ Death and Rebirth เกิดใหม่นะคะ ให้มีความเฉิดฉาย ให้มี ให้มีความไปได้ไกล เพราะการเป็นผีเสื้อคือการบินไปได้ไกล โบยบินไปได้ทุกที่ มีอิสระในชีวิต มีอิสระในตัวเอง มีความสุขนะคะ ล่องลอยไปตามพื้นที่ที่ที่เราอยากจะไปนะคะ แล้วก็หันกลับมาดูแลนะคะ ดูแลหัวใจตัวเอง ดูแลแลหัวใจคนที่เขารักที่เขาแคร์เรานะคะ ความโรแมนติกหน่อยมีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของ อ่า มันเป็นเรื่องของความรู้สึกภายใน พอตัวเราเองเห็นคุณค่าของตัวเราเอง พอตัวเราเองรักตัวเราเองมากพอ พอตัวเราเองสามารถที่จะตัดสิ่งที่มันเป็นความคุ้นชิน ตัดสิ่งที่มันเป็นความ อ่า ที่เคยทำมาในอดีตนะคะ ที่มันเป็นสิ่งที่เราทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ทำเพราะต้องทำอะค่ะ หากเราตัดสิ่งเหล่านั้นได้ มันเหมือนกับการที่เราได้รู้จักการกลับมารักตัวเองมากยิ่งขึ้น เห็นคุณค่าในตัวเองมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ ชีวิตของคุณหลังจากนี้ เมื่อได้มีการกระเทาะแล้ว เมื่อได้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วหลังจากนี้นะคะ คุณจะได้พบเจอแต่ความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของความสุขทางใจนะคะ การได้อยู่ในสังคมที่มีแต่เหมือนกับกัลยาณมิตรนะคะ คัดสรรเฉพาะกัลยาณมิตร คัดสรรเฉพาะสิ่งที่ดีๆ อะไรที่มันเป็นความรู้สึกแย่ๆ อะไรที่มันเป็นสิ่งที่จะมากระทบกระเทือนหัวใจ จิตใจของเราทำให้เรามีความเศร้าหรือว่าไม่สบายใจหลังจากนี้ขอให้ตัดออกไปนะคะ อันนี้ก็คือไพ่ที่ใหม่ที่หน่อยได้วันนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเปิดออกมาก็ค่อนข้างที่จะน่าใจหาย ไม่ว่าจะเป็นสูญเสียก็ดี ปั่นป่วนก็ดีนะคะ แต่ก็ยังดีที่มันมีการละทิ้งสิ่งเก่าๆไปนะคะ การไม่ตกเป็นทาสของอะไรบางอย่างที่มันเหมือนกับมันผูกติดเราไว้กับสิ่งที่บางทีมันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้อยากที่จะเป็น แต่ว่าเราต้องเป็นเพราะอาจจะด้วยบริบทอะไรต่างๆที่มันบังคับเราเปิดออกมาอย่างนี้แล้ว แต่ว่ามันนะคะ มีการละทิ้งนั่นหมายความว่ามันถึงเวลาของการละทิ้งสิ่งไม่ดีอะไรต่างๆก็แล้วแต่ความเสียใจนะคะ ความทุกข์ทรมานจิตใจอะไรทั้งหลายแหล่หลังจากนี้นะคะ ขอให้คุณได้ค้นพบเส้นทางที่จะทำให้คุณมีความสุข มีความโรแมนติก มีความใจฟู มีความสบายใจนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้พื้นที่ของคุณจะกลายเป็นพื้นที่ที่มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการ ดูแลจิตใจอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการมีแต่พลังงานทางด้านบวกนะคะ โอเค เอาเป็นว่าหน่อยเป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ แล้วก็จะบอกว่าไพ่สำรับนี้น่ารักมากๆ เดี๋ยวหน่อยต้องใช้เวลาในการไปศึกษาหน้าไพ่ทีละใบทีละใบก่อนที่จะเอามาเปิดให้กับเพื่อนๆ มันจะได้ไม่สะดุดเนาะ เพิ่งพบเจอกันเราอาจจะต้องทำความเข้าใจกันนิดนึง ใครที่สนใจก็ไปตามที่เพจอันนี้ได้เลยนะคะ Blackbird หน่อยไม่ได้ได้อะไรนะ แต่หน่อยรู้สึกว่าเขาทำออกมาได้น่ารักนะคะ Blackbird ในในในช่องเพจนะคะอืม ประมาณนี้ โอเคค่ะ ทุกคนเดี๋ยวไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย